พระสมเด็จวัดเกศไชโยเจ็ดชั้นนิยมองค์นี้ จัดสร้างโดย ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดพระเครื่อง ที่เป็นที่ต้องการและเสาะแสวงหา ของบรรดาผู้นิยมสะสมพระสมเด็จเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้นิยมสะสมพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผมขอ พาทุกท่านมาร่วมศึกษาพระสมเด็จ วัดเกศไชโยเจ็ดชั้นนิยมของผมองค์นี้นะครับ ซึ่งพระองค์นี้ผมได้ล้างเนื้อพระมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ คือว่าเมื่อก่อน ที่ผมเล่นพระใหม่ๆนะครับ แล้วผมก็ได้พระองค์นี้มาแล้วก็ ก็คืออยากรู้ว่า เห็นเป็นพระเนื้อปูนสุกเนาะก็ไม่ค่อยเห็น แคลไซต์สักเท่าไหร่แต่เขาบอกให้เอาไปต้ม แล้วก็พิสูจน์กลิ่นแล้วก็พิสูจน์ว่าจะมี เมือกเมือกไหมแล้วก็ จะมีฟองอากาศไหมประมาณนี้นะครับ ผมว่าหลายๆท่านที่ เล่นพระใหม่ๆก็น่าจะเป็นคล้ายๆผมนี่แหละ คือได้พระมาแบบ พระ สุดยอดจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนาะ เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่า เอ๊จะแท้หรือไม่แท้เนาะก็เลยเอ้าต้มก็ต้มก็เลยจัดการ แต่ หม้อก็ไม่ใหญ่หรอก ก็ ไม่เคยต้มเนาะก็เลยเออใส่น้ำไปนิดไม่ไม่เยอะเท่าไหร่สักสองแก้ว พอน้ำเดือดปุ๊บ แต่ก็ชะล่าใจว่าน้ำเหลือเยอะอยู่พอดีก็ อยากเข้าห้องน้ำก็เลยไปเข้าห้องน้ำสัก ไม่ถึงห้านาทีหรอก ทีนี้พอออกมา เดินมายังไม่ถึง ที่ ต้มน้ำไว้ ก็ได้กินแล้วทีนี้ กินอะไรรู้ไหมพี่ๆกินข้าวคั่ว ก็เอา ก็เลย ใคร สองทุ่มกว่าเนาะตอนนั้น ใครมันมาคั่วข้าวคั่ว บ้านผมก็ มีบ้านใกล้ๆอยู่แต่ เขาก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว ปรากฏว่านึกได้วิ่งไปดูหม้อ ไหม้ ไหม้ไป ดำเลย น้ำแห้งแล้วก็ตรงหน้าพระนี่ตรง ซอกคอนี่เห็นไหมครับ ยังเห็นผมล้างออกไม่หมดเห็นดำๆแล้วก็ตรง ข้างๆหน้าอกพระด้านซ้ายนี่ คืออันนี้ไม่ออก ก็ ทั้งแปรงทั้งยาสีฟันทั้งแปรงสีฟันทั้ง ไม้แบบเป็นไม้ไผ่คล้ายๆตอกแหละแต่เอาขูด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  แช่น้ำไว้อีก สรุปกว่ากว่าจะได้ลักษณะนี้เหมือน ใกล้เคียงเดิมออกมานี่ เกือบเกือบเป็นเดือนครับ แช่ไว้แล้วก็ ว่างก็มาขูดมา ถูออก แต่ก็ดีใจนะพี่ๆ ที่ได้กินข้าวคั่ว ใช่ไหมพี่ๆกินข้าวคั่วคืออะไรคือ คือต้องมีข้าวแหละอยู่ในพระต้องมีธรรมชาติแหละ นี่ดู รอยแตกเขา แต่ผม จำภาพแต่ก่อนได้รอยรอยแตกแต่ก่อนไม่น่าจะดำขนาดนี้นะแต่อันนี้มันซอก เอ่อเขาไหม้แล้วก็ เอ่อคราบไม่ไหม้น่าจะเข้าไปใน ซอกรอยแตก ของพระนะครับ ทีนี้เลยกลายเป็นพระที่ล้างผิวมา แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า พระล้างผิวมาเนี่ยเราจะดูยังไงว่า เป็นพระที่ แท้ทันไหมเพราะว่าล้างออกไปนี่ คราบความเก่าคราบแคลไซต์ เขาก็จะออกไปหมดนะครับ สิ่งที่เราต้องดูก็คือ ผิวพระต้องมีความ เหี่ยวแห้ง นะครับ แล้วก็ เส้นซุ้ม มีการหดตัวไหม กายภาพมีการเปลี่ยนแปลง ตามอายุไหม ถึงจะเห็นไม่ชัดก็ ก็ต้องมีรอยแยกรอย รอยแยกให้เห็นมั่งนะครับ อย่างเช่น ด้านข้างอย่างนี้ เห็นไหมครับ มีรอยปีรอยแตก แล้วปูนเขา เป็นไงแตกแล้วแตกเลยไหมหรือ ประสาน เนื้อผ้าประสานกันไหม ประมาณนั้น ดูด้านข้างไปก่อนนะครับ นี่ ที่คราบดำๆนี่คือ หม้อไหม้ อืม ก็เลย นี่นะครับดำๆนี่ใช่หมดเลย แต่เห็นขีดขีดใต้ฐานไหมครับ ขีดแม่พิมพ์นะเนี่ย นี่คือ เนี่ยตรงนี้ชัดๆเลย ลักษณะของ แม่พิมพ์ของเขา นี่ดูกายภาพภายนอก เนี่ย เหี่ยวไหมครับเหี่ยวไหม เหี่ยวแห้งไหม มีปริมีลาน แล้วก็ ด้านบนก็มี มีขีด มีเป็นขีดขีดเหมือนกันครับ สังเกตดีๆนะพี่ๆ ตรงด้านบนนี่นะตรงหน้ากล้องเลย แล้วทีนี้ดูความหนาความบาง ของ แต่ละด้าน จะเท่ากันไหม นี่เห็นไหมด้านนี้ด้านนี้จะหนากว่า พอมาด้านนี้จะบางกว่า นะครับคือ ถ้าเป็นผ้าโรงงานก็น่าจะเท่ากันหมดใช่ไหมแล้วก็ ขอบขอบนี่ไม่คมนะครับมีรอยฝนมีรอยนี่นะ แล้วก็ ด้านหลัง จะเห็น เดี๋ยว พี่ๆจะสังเกต ยังไงเนาะ จะมีรอยเป็นร่องนะเป็นเป็นเป็น ลักษณะแบบนี่นี่คล้ายๆเวลานี้เขาจะเอามือ กดกดเข้าไป กดลงไป เลยจะมีร่อง ไม่ใช่ร่องนะเป็นรอย นิ้วหัวแม่มือนี่แหละ ดันลงไปดันพระลงไป ดันเถอะ ตอนเขาทำผ้านะครับดันออกประมาณนั้นแหละนี่จะจะเป็น ไม่ตรงนะจะเป็น เว้าโค้งเข้าไป ด้านขอบนี่จะจะสูงกว่าด้านกลาง คือจะเป็นลักษณะโค้งๆบุ๋มๆเข้าไปนะ แล้วก็ดูด้านหลัง นี่ขนาดล้างมานะครับ พี่ๆเห็นคราบอะไรไหมเหลืองๆส้มๆหน่อย นี่คราบน้ำว่านคราบ คราบน้ำประสาน นะ เห็นไหมครับขนาดผมละล้างจน ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยล้าง แต่ด้านหลังนี่ จะไม่แตกนะจะไม่แตกลายงาเหมือนด้านหน้านะตาม ตามตำราเลยนะครับ แล้วตรงที่รอยกระเทาะนี่เป็นไง มีมวลสารไหม มีนิดนิด แต่พระสมเด็จวัดเกศไชโย เขาจะมีประมาณว่า ถ้ารุ่นแรกๆที่ออกที่วัด เกศไชโย ก็จะไม่มีมวลสารพระซุ้มกอนะครับ แต่ถ้ามี เขาบอกว่าเป็นเป็นพระรุ่น ที่ออกที่วัดระฆัง ไม่แต่ไม่ได้ลงกุ นะครับ ทีนี้ผมจะพาพี่ๆมาขยายดู ให้ชัดๆว่า จะเห็นมวลสารอะไรในเนื้อพระองค์นี้ที่ล้างมานะครับ อันนี้ขยายห้าสิบเท่านะครับ ที่พี่เห็นตรงตรงนี้หน้าพระนะครับ ตรงนี้ เศียรพระจะเป็น คล้ายๆหัวปีนะครับ แล้วก็หูบายสีแล้วก็ ใบหน้าพระก็จะคล้ายก้านไม้ขีด พี่พี่เห็นดำๆนี่ไหมที่ ผมพูดให้ฟังว่า ไฟไหม้ นี่คือที่ผมบอกออกไม่ได้นะครับ จะเป็นคราบนี้ขยายมาแล้ว นี่นี่ดำๆแต่จุดขาวๆนี่ แคลไซต์นี่ ขึ้นมาใหม่นะเนี่ย คล้ายๆแล้วมาดูมวลสารเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยาย พันเท่าให้ดูอีก นี่ นะพี่ๆ จะคุมทับอีกทีนึง นี่เม็ดขาวเม็ดดำ นี่ ส้มๆนี่เป็นมวลสาร เป็น ไม่ใช่เม็ดซุ้มกอนะครับเป็น ผง พุทธคุณผง ผงว่านศักดิ์สิทธิ์ เขาทำปฏิกิริยานะครับ นี่ดูไปเรื่อยครับดูขอบ ขอบ ขอบจะเป็นลักษณะ ปิ้นปิ้น ขอบจะเป็น ย่นย่น นี่ นี่ส่วนมากเยอะเลย เม็ดพระธาตุ นี่เม็ดแดง เม็ดมวลสารนี่คราบน้ำว่าน คราบน้ำว่านน้ำ มวลสารสมุนไพรก็ ก็มีนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า ขยายพันเท่าแล้วจะเป็นไง นี่คือตำแหน่งที่ มุมซ้ายบนด้านหลังเหมือนเดิมครับที่กระที่เป็นมีรอยกระเทาะนะครับ นี่ดู มวลสาร นี่นี่ มี แคลไซต์กำลังทับ ขึ้นมาเลย นี่ครับ นี่ครับดูไปเรื่อยๆครับ นี่ เห็นอะไรไหมครับ มวลสาร นี่ เม็ดพระธาตุขาวขุ่นจะเยอะเป็นพิเศษ จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฝังในเลยนะครับเม็ดนี้ ก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นี่เม็ดพระธาตุ ไม่ได้ลอยอยู่ มีธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าไม่ขยายก็ เป็นผ้าที่ล้างมา ก็จะดูยากหน่อย แต่ ถ้ามีกล้องขยายก็ ถือว่า เป็นตัวช่วยที่ดีครับ เนี่ย ทีนี้มาดูด้านหน้ากันบ้างนะพี่ ด้านหน้าผมก็จะเริ่มจากตรงที่ ตรงที่ไม่ไหม้ ตรงด้าน ข้างๆคอพระนะครับที่ เป็นรอยไหม้นะครับลองขยายดูจะเป็นไง นี่ครับ แต่ก็มีแคลไซต์ขึ้นทับ รอยใหม่ด้วยแคลไซต์นี่เพิ่งจะ ขึ้นใหม่ๆ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเรื่อยเหมือนเดิม แคลไซต์นะครับ เป็นพระเนื้อปูนเอ่อเนื้อปูนสุกนะครับจะจะไม่เหมือนเนื้อปูนแก่งเนื้อปูนดิบ แคลไซต์ จะไม่หนาเหมือน พระเนื้อปูนพวกเนื้อปูนเพชรปูนแก่งพวกนี้จะ แคลไซต์จะเยอะกว่า ดูรอยรอยแตกจะเป็นใช่รอย ไฟไหม้ หรือเป็นคราบน้ำว่าน เนี่ย ก็เป็นดำๆอยู่ในร่อง เนี่ยครับ ก็จะเป็นแต่ละจุดก็เหมือนเดิมคือ มีโทน สี ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่ง ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับถ้าไม่ ถ้าไม่อาศัยเวลา พระเก๊ น้ำหนักจะเบาแล้วก็ ถ้าขยายดู ผึกจะไม่มีขนาดนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ ร่องรอยแตก แต่เขาไม่ได้แตกแบบ แตกแตกแยกไปเลยไม่ใช่นะครับแตกเขาแตกประสานกัน เขาจะประสานกันมา เห็นร่องแตกก็จริงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าแตก ทะลุไปเลยนะ นี่จุดนี้เม็ดพระธาตุ แต่จะมีร่องลึกๆดำๆลงไป นี่ครับนี่คือ หลักการ ดูว่า ผ้าล้างเนื้อมา จะ มีกายภาพความเก่า แท้ทันถึงยุคไหม แต่ล่อง ล่องฐานชั้นสุดท้ายนะ จะเป็น ศูนย์รวม ศูนย์รวมคราบต่างๆคราบ คราบน้ำว่านน้ำอะไรจะอยู่ ฐานชั้นสุดท้ายนะพี่ๆจะเคอะที่สุด จะจะดูง่ายที่สุดพูดง่ายเลย เดี๋ยว จะไล่ไปให้ดู ดูความ มองมองมอง มองด้าน ตอนไม่ขยายนี่ต่างกันเลยใช่ไหมครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ นะฐานชั้นสุดท้ายปึ๊บปึ๊บอืม อ้าว คล่องปะ น่าจะแถวแถบนี้นะครับ นี่ ดูเลยตามที่เห็นเลยนะครับ เนี่ย มีลึกมีตื้นมี สีอ่อนสีเข้ม เนี่ยชั้นสุดท้ายก็จะ แต่มันก็จะดูยากหน่อยเพราะ พระ โดนไฟไหม้มาเนาะ ผม ดีใจเกินเหตุ ต้มไว้แล้วก็หนีไปเข้าห้องน้ำ กลับมา กินข้าวคั่ว คุ้งเลย แต่ก็ดีเป็นหลักฐานชั้นดี เพราะว่า สมเด็จท่านก็ ผสม ข้าวอยู่แล้วแหละ ผสมข้าวแห้ง เป็นมวลสาร ประมาณนี้แหละพี่ๆ ยังไงก็ ขอขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วิธีการดูของผมก็ ประมาณนี้นะครับคือถ้าไม่ขยายเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมถ้า ถ้าพวกเขาซื้อขายเป็นมืออาชีพเขากล้อง สามสิบ เอ็กซ์ เหรอ มันขยายไม่เห็นครับ ยังไงก็ไม่เห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเขาบอกแท้ ก็ต้องแท้ ถ้าเขาบอกไม่แท้พระแท้ เขาบอกไม่แท้ก็ต้องไม่แท้ อันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับ คนที่ สะสมเนาะ เสียตังค์ ซื้อมาก็ไม่ใช่ถูกๆ แล้วพอ การตัดสินใจว่าการตัดสินพระองค์นั้นว่าแท้ไม่แท้ มันจะอยู่ที่ คนคนเดียว มันไม่น่าจะใช่นะครับ พระแท้ก็ต้องอยู่ที่องค์พระนะครับ ไม่แท้ก็อยู่ที่องค์พระไม่ไม่ใช่อยู่ที่ปากคนคนเดียว ลิ้นไม่มีกระดูก ปากคนมันตอแหลได้นะพี่ แต่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ตอแหลไม่เป็น คือเห็นยังไงเขาก็ ถ่ายออกมาให้เราเห็นอย่างนี้แหละ ตาม ที่เราเห็นเลย ไม่ใช่ว่า พระแท้ก็บอกไม่แท้มันก็ อันนั้นมันมันลิ้นคนมันลิ้นไม่มีกระดูก เครื่องมือวิทยาศาสตร์โกหกไม่เป็นนะครับ พี่พี่เคยสงสัยไหมว่าเขาทำไมไม่ใช้ กล้องแบบนี้ ลองนึกดูดีๆนะครับ ผมว่า เขามีอะไรปิดบังอยู่นะ คือถ้าเขาขยายเนื้อผ้าของเขานะ มันจะเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ลองนึกดู คลิปนี้ก็ขอศึกษา ไว้ประมาณนี้นะครับ พี่ๆ ขอบคุณที่กดติดตามที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ